นิ้วหัวแม่มือเล็ก การครั้งหนึ่งมีชาวนายากจนคนหนึ่งนั่งก่อกองไฟอยู่ข้างเตาในตอนเย็นและภรรยาของเขานั่งปั่นด้ายอยู่ที่นั่นแล้วเขาก็พูดว่าช่างน่าเศร้าเหลือเกินที่เราไม่มีลูกที่นี่เงียบสงบมาก ส่วนบ้านอื่นๆก็คึกคักและคึกคัก ใช่ภรรยาตอบและถอนหายใจถึงเราจะมีอันเดียวและมันเล็กมากขนาดเท่านิ้วหัวแม่มือเท่านั้นฉันก็น่าจะพอใจแล้วและเราจะยังคงรักมันจนสุดหัวใจบัดนี้ต่อมาหญิงนั้นก็ล้มป่วยและครั้นละวงไปได้เจ็ดเดือนนางก็คลอดบุตรชายที่สมบูรณ์ทุกแขนงแต่ไม่ยาวกว่านิ้วหัวแม่มือแล้วพวกเขาก็พูดว่าเป็นไปตามที่เราปรารถนาและจะเป็นไปลูกที่รักของเราและเพราะขนาดของมันเขาจึงเรียกมันว่า Thumbling พวกเขาไม่ปล่อยให้มันขาดอาหารแต่เด็กก็ไม่ได้เติบโตขึ้นอีกต่อไปแต่ยังคงอยู่เหมือนที่เคยเป็นมาในตอนแรกแต่มันก็ดูฉลาดจากมัน ดวงตาและในไม่ช้าก็ปรากฏว่าเป็นสัตว์ที่ฉลาดและว่องไวสำหรับทุกสิ่งที่มันทำออกมาดี วันหนึ่งขณะที่ชาวนากำลังเตรียมตัวเข้าป่าเพื่อตัดฟืนเขาพูดกับตัวเองว่าฉันหวังว่าจะมีคนเอาเกวียนมาหาฉันจริงๆโอ้ท่านพ่อ Thumbling ร้องฉันจะเอาเกวียนมาเร็วๆนี้เชื่อฉันเถอะมันจะเข้าป่าตามเวลาที่กำหนดชายคนนั้นยิ้มแล้วพูดว่าเป็นไปได้ยังไงเจ้าตัวเล็กเกินกว่าจะนำทางได้มาข้างบังเหียน นั่นไม่สำคัญหรอกพ่อถ้าแม่ผมแค่ควบคุมเขาเท่านั้นผมก็จะนั่งที่มู่แล้วบอกเขาว่าจะไปยังไงชายคนนั้นตอบเราจะไปลองครั้งนี้เพียงครั้งเดียว เมื่อถึงเวลาแม่ก็ควบคุมม้าและเอา Thumbling แนบหูจากนั้นเจ้าสัตว์น้อยก็ร้องว่าเร็วเข้าเร็วเข้า จากนั้นเขาก็เดินตามเจ้านายของเขาและเกวียนก็เดินตรงเข้าไปในป่ามันเกิดขึ้นขณะที่มันกำลังเลี้ยวโค้งและสิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆร้องว่าจีอัพก็มีชายแปลกหน้าสองคนเข้ามาหาคำพูดของฉันหนึ่งในนั้นกล่าวนี่มันอะไรนะมีเกวียนมามีคนขับร้องเรียกม้าแต่กลับไม่มีใครเห็นเป็นไปไม่ได้อีกฝ่ายพูดเราจะตามเกวียนไปดูว่าจะหยุดตรงไหน แต่เกวียนนั้นตรงเข้าไปในป่าและตรงไปยังจุดที่ตัดฟืนเมื่อ Thumbling เห็นพ่อก็ตะโกนบอกพ่อว่าพ่อครับผมนั่งเกวียนอยู่นี่แล้วพาผมลงไปเดี๋ยวนี้พ่อจับม้าด้วยมือซ้ายและจับลูกชายตัวน้อยด้วยมือขวานิ้วโป้งนั่งบนฟางอย่างร่าเริงแต่เมื่อชายแปลกหน้าสองคนเห็นเขาพวกเขาก็ประหลาดใจมากจนไม่รู้จะพูดอะไร แล้วคนหนึ่งก็พาอีกคนหนึ่งออกไปแล้วพูดว่าหาเจ้าตัวเล็กนี้จะทำให้เรามีโชคลาภถ้าเราสามารถพาเขาไปในเมืองใหญ่เพื่อเงินเราจะซื้อเขาพวกเขาจึงไปหาชาวนาและพูดว่าขายเจ้าตัวเล็กให้เราเถอะเราจะปฏิบัติต่อเขาอย่างดีพ่อตอบเขาเป็นแก้วตาของฉันและเงินทั้งหมดในโลกก็ไม่สามารถซื้อเขาได้ไปจากฉัน แต่เมื่อ Thumbling ได้ยินเรื่องต่อรองราคาก็ย่อตัวเข้าไปในรอยพับของเสื้อคลุมของบิดาซบไหล่แล้วกระซิบข้างหูว่าพระบิดาเจ้าข้าปล่อยข้าพระองค์ไปเถิดเพราะข้าพระองค์จะเสด็จกลับมาในเร็ววัน แล้วพ่อก็มอบเขาให้กับชายทั้งสองเป็นเงินจำนวนมากอยากนั่งตรงไหนล่ะพวกเขาพูดกับเขาโอ้แค่สวมปีกหมวกให้ฉันแล้วฉันก็เดินไปมาและมองดูชนบทได้แต่ก็ยังไม่ล้มลงพวกเขาทำตามที่เขาขอและเมื่อ Thumbling บอกลาพ่อแล้วพวกเขาก็ออกเดินทางไปพร้อมกับเขาพวกเขาเดินไปจนค่ำแล้วเด็กน้อยก็พูดว่าพาฉันลงไปสิ ฉันอยากจะลงไป ชายคนนั้นถอดหมวกออกแล้ววางเจ้าตัวเล็กลงบนพื้นข้างถนนแล้วกระโดดขึ้นไปคลานไปรอบๆสนามหญ้าเล็กน้อยทันใดนั้นเขาก็หลุดเข้าไปในรูหนูที่เขามองหาอยู่สำหรับสวัสดีตอนเย็นสุภาพบุรุษกลับบ้านโดยไม่มีฉันเถอะเขาตะโกนเรียกพวกเขาและเยาะเย้ยพวกเขาพวกเขาวิ่งไปเอาไม้จิ้มรูหนูแต่มันก็ไร้ผลนิ้วหัวแม่มือพุ่งเข้ามาอีก และในขณะที่เริ่มมืดพวกเขาก็ถูกบังคับให้กลับบ้านด้วยความโกรธและกระเป๋าเงินที่ว่างเปล่า เมื่อ Thumbling เห็นว่าพวกมันหายไปแล้วเขาก็ย่อตัวกลับออกมาจากทางเดินใต้ดินการเดินบนพื้นในความมืดนั้นอันตรายมากเขากล่าวคอหรือขาหักได้ง่ายแค่ไหนโชคดีที่เขาชนเข้ากับเปลือกหอยที่ว่างเปล่าขอบคุณพระเจ้าเขาพูดว่าฉันสามารถค้างคืนที่นี่อย่างปลอดภัยแล้วเขาก็ปีนขึ้นไปไม่นานขณะกำลังจะเข้านอนได้ยินเสียงชายสองคนผ่านไปมาคนหนึ่งพูดว่าเราจะไปยึดเงินและทองของบาทหลวงเศรษฐีได้อย่างไรฉันบอกได้เลย Thumbling ร้องขัดจังหวะพวกเขาเมื่อกี้คืออะไรโจรคนหนึ่งพูดด้วยความตกใจฉันได้ยินคนพูดพวกเอ ขายืนฟังอยู่และ Thumbling ก็พูดอีกครั้งว่าพาฉันไปด้วยแล้วฉันจะช่วยคุณ แต่คุณอยู่ที่ไหนมองบนพื้นแล้วดูว่าเสียงของฉันมาจากไหนเขาตอบพวกโจรจึงพบพระองค์จึงจับพระองค์ขึ้นมาก็อบลินตัวน้อยคุณจะช่วยเราได้อย่างไรพวกเขาพูดว่าดีมากเขากล่าวฉันจะคลานผ่านลูกกรงเหล็กเข้าไปในห้องของบาทหลวงและมอบทุกสิ่งที่คุณต้องการให้กับคุณมาเถิดพวกเขาพูดแล้วเราจะดูว่าท่านจะทำอะไรได้บ้าง เมื่อพวกเขามาถึงบ้านของบาทหลวง Thumbling ก็ย่องเข้าไปในห้องแต่ก็ร้องออกมาอย่างเต็มกำลังทันทีว่าคุณต้องการทุกสิ่งที่นี่ไหมพวกโจรก็ตื่นตระหนกและพูดว่าแต่พูดเบาๆไว้จะได้ไม่ปลุกใครอย่างไรก็ตามการยกมือทำท่าเหมือนไม่เข้าใจและตะโกนอีกครั้งว่าคุณต้องการอะไรคุณต้องการทุกสิ่งที่นี่หรือไม่แม่ครัวซึ่งนอนหลับอยู่ในห้องถัดไปได้ยินดังนั้นจึงลุกขึ้นนั่งบนเตียงเพื่อฟัง พวกโจรตกใจกลัวมากจึงวิ่งหนีไปสักพักหนึ่งแต่แล้วพวกเขาก็รวบรวมความกล้าและคิดว่าเจ้าตัวน้อยล้อเลียนพวกเราพวกเขากลับมาแล้วกระซิบบอกเขาว่ามาเถอะ จริงจังแล้วให้อะไรเราหน่อยสิแล้ว Thumbling ก็ร้องออกมาอีกครั้งดังที่สุดเท่าที่จะทำได้ฉันจะให้อะไรคุณทั้งนั้นแค่ยื่นมือเข้ามา สาวใช้ที่ฟังอยู่ก็ได้ยินชัดเจนมากจึงกระโดดลงจากเตียงแล้ววิ่งไปที่ประตู พวกโจรหนีไปวิ่งราวกับพรานป่าไล่ตามแต่สาวใช้มองไม่เห็นอะไรเลยจึงไปจุดไฟเมื่อไปถึงที่นั้น Thumbling ก็เข้าไปในยุ้งฉางโดยไม่มีใครสังเกตเห็นสาวใช้ค้นทุกซอกทุกมุมและหาอะไรไม่พบจึงกลับเข้านอนโดยเชื่อว่าฝันแต่เปิดหูเปิดตาเท่านั้น Thumbling ปีนขึ้นไปบนหญ้าแห้งและพบที่ดีๆสำหรับการนอนซึ่งเขาตั้งใจจะพักผ่อนจนถึงรุ่งเช้าแล้วกลับไปหาพ่อแม่แต่เขามีสิ่งอื่นที่ต้องผ่านแท้จริงแล้วในโลกนี้มีความโศกเศร้าและความทุกข์ยากมากมาย พอรุ่งเช้าสาวใช้ก็ลุกขึ้นจากเตียงเพื่อเลี้ยงวัวสถานที่แรกของเธอคืออโรงนาซึ่งเธอหยิบหญ้าแห้งมาหนึ่งกำมือและ Thumbling ผู้น่าสงสารกำลังนอนหลับอยู่ในโรงนาอย่างไรก็ตามเขาหลับสนิทมากจนไม่รู้อะไรเลยและไม่ตื่นจนกระทั่งเขาอยู่ในปากวัวที่หยิบหญ้าแห้งมาให้เขาอสวรรค์เขาร้องว่าฉันเข้าไปในโรงสีฟูลลิงได้อย่างไร แต่ไม่นานเขาก็ค้นพบว่าเขาอยู่ที่ไหน จากนั้นเขาต้องระวังไม่ให้ติดระหว่างฟันและถูกแยกชิ้นแต่เขาถูกบังคับให้ไถลลงไปในท้องพร้อมกับหญ้าแห้งในห้องเล็กๆนี้หน้าต่างถูกลืมเขากล่าวและไม่มีแสงแดดส่องเข้ามาและไม่มีการเอาเทียนเข้าไปด้วยเขาไม่พอใจกับที่พักของเขาเป็นพิเศษและที่แย่ที่สุดคือมีหญ้าแห้งเข้ามาทางประตูมากขึ้นเรื่อยๆและห้องก็เล็กลงเรื่อยๆในที่สุดด้วยความปวดร้าวเขาร้องออกมาดังที่สุดเท่าที่จะทำได้อย่าเอาอาหารมาให้ฉันอีกอย่าเอาอาหารมาให้ฉันอีก สาวใช้กำลังรีดนมวัวอยู่พอได้ยินคนพูดแต่ไม่เห็นใครเลยพอรู้ว่าเป็นเสียงเดียวกับที่เธอได้ยินตอนกลางคืนเธอก็กระจายมากจนหลุดจากเก้าอี้แล้วทำนมหกเธอรีบวิ่งไปหานายของเธอด้วยความเร่งรีบที่สุดและพูดว่าโอ้สวรรค์บาทหลวงวัวพูดแล้วคุณบ้าไปแล้วบาทหลวงตอบแต่ตัวเขาเองได้ไปที่บายเพื่อดูว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ไม่ช้าเขาก็ก้าวเท้าเข้าไป Thumbling ก็ร้องอีกครั้งอย่าเอาอาหารมาให้ฉันอีกอย่าเอาอาหารมาให้ฉันอีก แล้วนักบวชเองก็ตื่นตระหนกและคิดว่ามีวิญญาณชั่วร้ายเข้าไปในวัวและสั่งให้ฆ่ามัน มันถูกฆ่าตายแต่ท้องซึ่งมี Thumbling ถูกโยนลงไปในกองกลาง Thumbling มีปัญหาอย่างมากในการหาทางออกแต่เขาก็สามารถหาพื้นที่ได้แต่ในขณะที่เขากำลังจะยื่นหัวออกมาก็มีภัยพิบัติเกิดขึ้นอีกครั้งหมาป่าผู้หิวโหยวิ่งเข้ามากลืนท้องทั้งหมดไปในอึกเดียวการยกนิ้วโป้งไม่ได้สูญเสียความกล้าหาญบางทีเขาคิดหมาป่าอาจจะฟังสิ่งที่เราพูดและมันร้องเรียกเขาจากท้องหมาป่าที่รักฉันรู้จักงานเลี้ยงอันแสนวิเศษสำหรับคุณ จะมีที่ไหนล่ะหมาป่ากล่าว ในบ้านแบบนี้คุณต้องคลานเข้าไปในบ้านผ่านอ่างล้างจานแล้วคุณจะพบเค้กเบคอนไส้กรอกและของเหล่านี้เท่าที่คุณจะกินได้แล้วเขาก็เล่าให้ฟังว่าบ้านของบิดาเขาเป็นอย่างไรหมาป่าไม่จำเป็นต้องถูกบอกซ้ำสองครั้ง ดังนั้นมันจึงเบียดตัวเข้าไปในอ่างล้างจานในตอนกลางคืนและกินจนพอใจในตู้เก็บอาหารเมื่อกินอิ่มแล้วจึงพยายามจะออกไปแต่ตัวมันใหญ่เกินกว่าจะออกไปแบบเดียวกันได้ Thumbling ได้คำนึงถึงสิ่งนี้แล้วและตอนนี้เขาเริ่มส่งเสียงดังมากภายในร่างของหมาป่าโกรธและกรีดร้องดังที่สุดเท่าที่จะทำได้เงียบซะหมาป่าพูด คุณจะปลุกมนุษย์ โอ้อะไรนะเด็กน้อยตอบคุณกินอิ่มแล้วและฉันก็จะทำให้ตัวเองมีความสุขด้วยแล้วเขาก็เริ่มตะโกนอีกครั้งอย่างสุดกำลังในที่สุดพ่อและแม่ของเขาก็ตื่นขึ้นและวิ่งไปที่ห้องและมองเข้าไปทางช่องเปิดประตูเมื่อพวกเขาเห็นว่ามีหมาป่าอยู่ข้างในก็วิ่งหนีไปผู้ชายถือขวานกับเคียวของเธอกับผู้หญิงกลับไปซะชายคนนั้นพูดขณะเดินเข้าไปในห้องเมื่อเราตีเขาแล้วถ้ามันไม่ฆ่าเขาจงฟันเขาและฟันร่างของเขาเสีย จากนั้น Thumbling ก็ได้ยินพ่อแม่ของเขาร้องออกมาว่าพ่อที่รักฉันอยู่นี่แล้วฉันอยู่ในร่างหมาป่าพ่อดีใจและพูดว่าขอบคุณพระเจ้าลูกที่รักของเราพบเราแล้วและบอกให้หญิงสาวเก็บเคียวของเธอที่งอเพื่อป้องกันไม่ให้ Thumbling ได้รับบาดเจ็บจากนั้นเขาก็ยกแขนขึ้นฟาดหมาป่าไปที่ศีรษะจนล้มตายแล้วว่าจึงเอามีดและกรรไกรตัดร่างของมันออกแล้วลากเด็กน้อยออกไปอาพ่อพูดว่าเราจะต้องเศร้าโศกอะไรเพราะเห็นแก่ท่านครับพ่อผมเดินทางไปทั่วโลกมามากแล้วขอบคุณสวรรค์ที่ผมได้สูดอากาศบริสุทธิ์อีกครั้ง คุณไปอยู่ที่ไหนมาอา ท่านพ่อครั้งหนึ่งข้าพเจ้าเคยอยู่ในโพรงหนูอยู่ในท้องวัวแล้วในหมาป่าบัดนี้ข้าพเจ้าจะอยู่กับท่านและฉันจะไม่ขายเธออีกต่อไปไม่ไม่ใช่เพื่อความมั่งคั่งทั้งหมดในโลกพ่อแม่ของเขากล่าวและพวกเขาก็กอดะและจูบ Thumbling อันเป็นที่รักพวกเขาให้อาหารและดื่มแก่เขาและเตรียมเสื้อผ้าใหม่ให้เขาเพราะว่าตัวเขาเองได้รับความเสียหายตลอดการเดินทาง